สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ พี เอฟ ซี ในช่องศักดาชัยชนะฟาร์มขอนแก่นทุกๆท่านนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวัน วันนี้ผมก็จะพา พี เอฟ ซี มาเดินชมไก่ชุดหน้าบ้านนะครับ ไก่หนุ่มครับผ่านตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ พี เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบนะครับ สำหรับไก่ใหม่ยังไม่เคยเช็คนะครับ ไก่ตัวนี้จะเป็นลูกเยียขาว บวกสายแม่หงขาว หงขาวของพี่หนุ่มเชียงใหม่ บวกฉลามบีกับพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ไก่ตัวนี้เป็นไก่ลอยใหญ่นะครับ น้ำหนักผมชั่งเมื่อคืนนะครับ ได้สามกิโลสี่นะครับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบไก่ลอยใหญ่ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ชมนะครับสำหรับไก่สาวนะครับ ตอนนี้ว่างอยู่หนึ่งตัวนะครับ จะเป็นยอดเพชรบวกสายแม่เยียขาว บวกแม่ขอนแก่นนะครับ แม่ขอนแก่นก็จะเป็น สาม เอ อาก้าโยคีรี โดฟรีคิกปีใหม่นะครับ ใครที่ชื่นชอบยอดเพชรบวกเยียขาวนะครับ ตัวนี้เหมาะแก่การที่จะนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับนำไปต่อยอดพันธุกรรมนะครับ ไก่ตัวนี้ออกสีเทานะครับ ว่างแค่หนึ่งแม่นะครับ ตอนนี้ไก่หน้าบ้านก็เริ่มจะเยอะนะครับ เพราะว่าผมได้นำไก่ชุดหลังบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเยียขาวหรือลูกเยียเขียวนะครับ ก็ได้นำมาปล่อยไว้คอกหน้าบ้านนะครับ ให้ไก่นะครับได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ ได้เล่นดินได้กินหญ้านะครับ ให้ไก่ได้ปรับสภาพแวดล้อมนะครับนำมาปล่อยสองชุดนะครับ ชุดแรกจะเป็นลูกเยียขาวนะครับ มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ นี่ครับ ห้าตัวนะครับ นี่อีกสามตัวนะครับ และอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้จะเป็นลูกเยียเขียวนะครับ บวกสายแม่ตอร์ปิโดนะครับ มีสามตัวนะครับ คิดว่านะครับ น่าจะเป็นตัวเมียทั้งสามนะครับ อีกไม่เกินสองวันก็เริ่มจะปล่อยนะครับ ให้ไก่ได้อยู่ธรรมชาตินะครับผม ได้เล่นดินกินหญ้านะครับ สำหรับไก่หนุ่มนะครับ ตอนนี้ ถ้าเป็นลูกเยียขาวตอนนี้ไม่มีจริงๆนะครับ ผมไม่ได้กักไม่ได้หวงนะครับ ไม่ได้เอาไปแอบนะครับ แต่ลูกเยียขาวไก่เป็นหนุ่มตอนนี้โตไม่ทันจริงๆนะครับ เพราะว่าพี่ เอฟ ซี นะครับ ที่เคยนำลูกเยียขาวไปนะครับ ค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจนะครับ ค่อนข้างที่จะ พอใจนะครับ และได้กลับมาเอาลูกเยียขาวอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกแม่ไหนนะครับ ตอนนี้ พี่ เอฟ ซี นะครับ เอาไม่เลือกแม่นะครับผมตอนนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าเยียขาวเป็นไก่ที่จ่ายลูกมีผลงานชัดเจนนะครับ ตอนนี้ลูกเยียขาวก็จะมีอายุตั้งแต่สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนะครับ ถ้าเป็นหนุ่มเลยตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกยอดเพชรนะครับ ตัวนี้ยังไม่ทันพร้อมที่จะสู้ไก่นะครับ นี่ครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ทำไมถึงสู้ยากจริงๆนะครับ ตัวนี้ ครับยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝาก ซับสไครบ์ แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ